งานนี้นะครับแฟนวันพีซกับนักสะสมสายจุ่มมีกรี๊ดเมื่อ POPMART ได้ประกาศคอลเลกชันที่ collab ด้วยล่าสุดเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยว ADADDICT มาเล่าให้ฟังครับ เรียกได้ว่าเป็นการประกาศที่เล่นเอานักสะสมสายจุ่มทั้งหลายเนี่ยต้องเตรียมกระเป๋าตังค์กันให้เรียบร้อยเลย เพราะล่าสุดนะครับ POPMART ได้ประกาศว่า The Monster จะมีการ X กับการ์ตูนชื่อดังระดับโลกอย่าง One Piece โดยมีการเผยให้เห็นดีไซน์ทั้ง สิบสอง ตัวละครยอดฮิตจาก One Piece นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางและอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัว secret ในคอลเลกชันนี้นั่นก็คือเทพอาทิตย์นิกะ หรือก็คือร่างสุดยอดของมังกี้ดีลูฟี่พระเอกในเรื่องวันพีซนั่นเอง และก็ตามคาดเลยครับ แค่ปล่อยตัวอย่างคอลเลกชันนี้ออกมาเนี่ย เล่นเอาได้รับความสนใจจากนักสะสมสายจุ่มทั้งหลาย และก็แฟนๆวันพีซเป็นอย่างมาก และการได้รับความสนใจในระดับนี้นะครับผมมีโอกาสสูงมากๆ ที่คอลเลกชันนี้จะมีมูลค่าสูงขึ้นในอนาคต งานนี้นะครับบอกเลยว่าใครที่เป็นนักสะสมสายจุ่มหรือว่าเป็นแฟนวันพีซตัวยงเนี่ยเตรียมกระเป๋าตังค์กันให้ดี เพราะบอกเลยว่าห้ามพลาด